ดีจ้าทุกคน วันนี้ โรสมีวิธีการเก็บสตอให้กินได้นานกินได้ทั้งปี เพราะว่าช่วงนี้สตอบ้านเราถูกมาก จะมีวิธีการทำยังไงทำง่ายๆ ทุกคนก็ทำได้ กดติดตามในคลิปนะอ้ออย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะ ฝากช่องครัวบ้านโรสด้วยนะบาย เจอกันคลิปหน้าจ้ะสตอ เริ่มเลยเราใส่น้ำแข็งลงไปในภาชนะนะ แล้วก็เอามีดมากรีดสตอ แบบนี้นะ กรีด ทำเป็น ทีละเม็ดทีละเม็ด แล้วก็เราก็แกะ ลงไปแช่ลงไปในน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้ เราจะไม่เอาไอ้ใยสีขาวๆเนี่ยนะ จะเอาออก และทีนี้ เราก็แกะไปเรื่อยๆ แช่ในน้ำเย็นอย่างน้อย 2 ชั่วโมง หรือจะแช่ไว้ข้ามคืนก็ได้ เพื่อที่ว่าจะให้สตอนี้ได้ เก็บน้ำดูดซึมน้ำให้เต็มที่ แล้วก็จะทำให้สตอของเรานั้นกรอบ พอเราแช่เสร็จแล้ว ก็นำสตอที่เราเตรียมไว้ ไปสะเด็ดน้ำนะ เทลงไป ให้แห้ง ไม่ถึงกับแห้งสนิทอ่ะ แบบนี้นะ แล้วก็สะเด็ดเคาะให้มันหน่อย เสร็จแล้วจากนั้นเราก็เตรียมถุงซิปล็อก ถุงถ้าไม่มีถุงซิปล็อกใส่ถุงแกงก็ได้ แล้วก็พับถุง แบ่งให้แต่ละมื้อตามที่เรากินนะ ของโรสนี้จะชั่งไว้ที่100 กรัม พอดีวันก่อนถุงนมเหลือ ก็เลยเอามาใส่ แล้วก็เก็บใส่กล่อง เรียงเรียงแบบนี้นะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิท แค่นี้เราก็จะได้กินสตอทั้งปีแล้ว นะคะ ไปแช่ช่องแข็งเลยจ้า